คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดสร้างเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางการเงิน เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ สวัสดีครับ ก็อยู่กับ งิ้วโอเปร่า อีกเช่นเคยนะครับท่านผู้ชม รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ ไม่แนะนำให้ทำตามเด็ดขาดนะครับ ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ห้ามลอกเลียนแบบหรือทำตามเด็ดขาดนะ กดกดไปก่อน คิวหนึ่ง ไม่ได้นะ แล้วก็ได้คิวอยู่นะครับ หน้าเด็กแถวหนึ่งพร้อมหรือยัง ไม่ได้นะ ไปครับ เจ็ดห้าศูนย์ เปิดแรกไป แปดทีนะครับท่านผู้ชม รองเท้าแถวหนึ่งมา ไม่ได้ครับ หกเปิด อ้าทองแดงมาอยู่ โอเค หน้าเด็กหนึ่งมานะ หน้าขาวแถวหนึ่ง สองตัวแค่นั้น เออ มาอยู่ หน้าขาวหนึ่งกล้องแถวสอง ธงฟ้ายังมาอยู่นะท่านผู้ชม เสียดายหน้าขาวแถวหนึ่งเนี่ย โบกไปครับ สวย ต่อปะ ห้าเปิดนะครับ ห้าเปิด โบกปะ คิวหนึ่งมา อ่ะ ธงแดงนะครับ ธงแดงนะ โบกไปครับ โอเค รองเท้าสามตัวเดียว ยังแจ่มเลย ต่อไหม รองเท้าแต่สามตัวเดียวแค่นั้นอะ ไม่เดียวจอดเลยนะครับท่านผู้ชม สามเปิด ว่าไง อ่ะ สองที่นะครับ อ่ะ สองธงมาอีกนะครับ สองทีเลยซื้อสองธงนะครับ ยังมาอยู่นะ เออ เต็มจอไปดิ เต็มจอไปดิ สวยนะครับ อาทีสุดท้ายนะ ว่าไง โบกไปครับ หนึ่งสองเหมือนกันปะ โอเคครับ คิว หนึ่งมานะ คิว หนึ่ง เจ หนึ่ง อ่ะ แยกย้ายไปแล้วกันงั้นนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชม สวัสดีครับ